สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย ชาแนล แล้วก็ช่อง มาต่อยสตอรี่นะคะ ไอเดียก็ได้แกลลอนแล้วเนาะเราไม่มีห่วงยางนะมีแต่แกลลอนดำแบบนี้นะแล้วก็ผูกผ้าใส่เนาะก็เป็น ที่ อะไรนะเขาเรียกไม่ให้เราจมน้ำได้เนาะ ก็แสงสะท้อนจากพระอาทิตย์นะคะ ก็เริ่มมองมองมองอยู่ ไอเดียพายเรือสิ แกลลอนสองอันก็จะไปแบบนี้ได้ หนาวจนปากสั่นนะ ไอเดียก็มาใส่มองกับตานะคะพี่น้องเราจะไม่ใส่นานนะ
ข้างเตอเย็นข้างเทิงอุ่น
มา
ยังไงเห็น
อ่าไป
ศาลา
สุดแจ็คเลย
จริงเลยบ่
ครับ
ไปแล้วนี่วิธีการ ว่ายน้ำของไอเดียก็จะไม่ได้ใช้ห่วงยางไม่ได้ใช้เรือนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก่ก่อน
มานี่นะตอนทำไมพอเอเสร็จนะ ตอนคือว่า ตอนเงียบนะค่อยจะตุ้มตามตุ้มตามแล้วดินหลังนี่สบายสบาย
เขาบอกว่าศาลาที่พ่อทำนี่ถูกใจนะ
โอ้ปลาจอยเบิด
ยังไม่เห็นโครงสร้างนะ
ไม่ได้คือปั้นไว้นะไป
โอ้
ไป
พิษตะกุกมะม่วงอยู่บ้านนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วไอเดียไปตรงกลางเลยวะ
โอ้ก็มาคิดมองเลย
เอาก็จะเร็วเลยแม่อีพวกกันเรือทัน
ไอเดียพระเจ้าก็รอดดิ
อยู่พระเจ้าเนาะ
เอาไป เดี๋ยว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 ลงแล้ว ไป มองหาชื่อ ไปเอาไปจนมันหอดฝุ่น
ไปอีก
โอ้เมื่อย
<laughs>
นี่ มันกันว่าอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าฟ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปจนหอดตะพังพุ่นเด้อไปปักรักเลย
เออป๋าป๋าป๋า
ไป
อืมไอเดียบอกว่าได้ปลาตัวใหญ่ไหนดูสิลูก นี่ผลงานวันนี้ วันนั้นตัวเล็กวันนี้ตัวใหญ่นะ
ได้แล้วเจอก็สิ
ได้อีกบ่ลูก
คือพอเก่งจะย่านแท้ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
โอ้โดดเลยโอ้สองตัวใหญ่ๆ เหลือกินแล้ว
นับมึงในเด้อคันบ่อันนั่นแหละอือมาเลย
ปล่อยเด้อ
ฮืบ ฮืบไปเลยลูก
มีเป็น
มันได้ยินผู้อื่นเลย
ไปไปเฮือลงไปฮือไหม
ถ้าปล่อยเด้อนี่
ปล่อยไม่ผัว
ปล่อยอันมองไหม
เออถ้าเป็นน้าป้ามาเลยน้ามาเลยเลยไหนจะโต
เออปล่อยปลาโลดปล่อยปลาเลย
หนึ่งสอง
สะสามบ่น่ะแม่นบ่น่ะ
สองอันนี้นะ
สองบ่
สาม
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 แจ็ค
ได้สามตัวแล้ว
ตั้งใจไว้หอดมือนะ โอ้ย ได้ตัวสามมันบอก
เดี๋ยว
มีไหมมันรูดหมดแล้วบ่ลูก
ไม่รู้
มันเป็นเอาคนเสื้อตัวนี้เนาะ
อืม ใส่มองได้กินปลาพี่น้อง
อ๋อมึงแม่ก็
เออ
มองก็ขาด
ผู้ใหญ่นะมันจะขาดน่ะ
เบิ่งดูกู
ไม่นะเอาลงมาเนี่ยเสียบไว้ไม่จะเฮ็ดนั่นไว้ไม่ยานมัน มาเสียลงมาเลยยานโค้มมา ถึงก็สามบอก
เออ สี่นี่
เออ
เอามีแมน
ไปเรื่อยๆ
มีแมนมีแมน
ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรารอดูปลากันพี่น้อง โกก็จะไปเก็บเอาปลานะคะที่ติดมอง นี่ตัวใหญ่ๆ
นั่นแหละกำลังมีเยอะเอาม่วงจีมาใส่นะตัวน้อยมันน้อยมันใหญ่
ได้ตัวใหญ่แล้วกำลังเก็บออกจากมองนะคะ ตัวเท่าฝ่ามือ โอ้ ตัวนั้นดีดน้ำ นี่หนึ่งตัว ต่อไปก็เป็นตัวที่สอง
ใส่จะหนีไปหาแจกมือเนี่ยฮอดขี้คร้านโพดอยู่แล้วนี่นะ
ตัวที่สองนะคะ
ต้องมันแบบได้
ตัวใหญ่มาก ยังไม่ออกจากมองนะ ตัวที่สอง ถ้าติดมองเราก็จะแกะออกยากหน่อย
มองน้อยเฮ้ย อันนี้มันปลาเนี่ยมันต้องมองสิบเส้นคุณพอดีมัน
เบนสระของเราก็กว้างนะพี่น้องนะหนึ่งไร่ ที่ตัวที่สองเข้าถุง นี่ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
เจ้าคือที่เลยเลยเป็นยังไง
อยู่เลิกบ่ไอเดียวะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ